สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณวัฒน์ประกาศลาออกจากรายการครัวคุณต๋อยลั่นอย่ามาห้ามพูดเรื่องเจ้าสัวเพราะกลัวไม่ได้สปอนเซอร์ใครจะอยากก้มเอาเศษตังมันก็เชิญโดยล่าสุดเจ้าตัวได้กล่าวว่าผมขอประกาศตั้งแต่วินาทีนี้ขอหยุดบทบาทพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปถ้าสัญญาณมาว่าอย่าพูดเรื่องเจ้าสัวเพราะกลัวไม่ได้สปอนเซอร์จบใครอยากจะก้มเอาเศษตังมันเชิญไม่ต้องส่งข้อความมาแสดงอิทธิฤทธิ์เหนือผมส่วนรายการอื่นเดี๋ยวมาเคลียร์จำเอาไว้ผมไม่ support พวกคุณเด็ดขาดไม่มีทางอย่าคิดว่าผมกลัวและด้วยความเคารพผมเคารพผู้ที่ทำงานด้วยกันผมจึงตัดสินใจให้ตัวเองฟรีเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาต่อทุกคนเพราะผมจะได้ใช้สมองทำงานผมไม่อยากให้คุณเอาเศษตังของคุณมาบังคับผมจำเอาไว้ฉะนั้นสถานีไม่ต้องมาตื่นเต้นกับผมทีวีไม่มีอนาคตหรอกจำเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ